และนี่นะคะก็เป็นเรื่องราวของวันนี้ค่ะ ก็หวังว่าคุณผู้ชมนะคะ จะมีความสุขกับเรื่องราวนะคะ ที่เราสองคนได้พาผู้ชมเดินทางท่องเที่ยวกันนั่นเองค่ะ แต่ว่าเรื่องราวของไต้หวันยังไม่จบเพียงเท่านี้ไว้สัปดาห์หน้าเรามาท่องเที่ยวกันต่อนะคะ จะพาผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนสัปดาห์หน้ากลับมาเจอกันค่ะสำหรับค่ำคืนนี้นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ทุกคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ถึงแม้ไกลแค่ไหนก็จะไปก็เหมือนหัวใจข้างในมันใฝ่หาก็ต้องการจะเห็นโลกกว้างกว่าในมุมที่เคย Say hi ออกไปทักโลกกว้างไกล Say hi ไปทุกที่ที่อยากไป Say hi ไปพบโลกที่ต่างไปชีวิตคงต้องใจออกไป Say hi.